ครั้ง นะครับ
Renny สวัสดีค่ะกรุณาเลือกบริการที่ท่านต้องการ
อ่า จะเติมเงินไหมเติมเงินไหมฮะเติมเงินเลยอ่า
กรุณาระบุเบอร์โทรศัพท์มือถือ
อ่าใส่เบอร์คุณพี่เลย คุณพี่ลุงเลย
ศูนย์เก้าสี่เจ็ดสี่หนึ่งห้าเก้าเจ็ดแปด
นะครับ อ่า ยืนยันเลยครับผม นะครับ ครั้งแรกเนี่ยนะครับต้องเลือกเครือข่ายก่อน
กรุณาเลือกเครือข่ายมือถือที่กรุณาเลือกราคาที่ต้องการ
อ่า เอาเอาสัก เอาสักเท่าไหร่ดี เอาสัก ดูไหมร้อยหนึ่งก็ได้ไหม เอาเท่าไหร่ดี
เดี๋ยวเราจะเสริมเน็ตดีไหม
อ่าเสริมเน็ตดูก่อน อ่า
ตรวจสอบข้อมูลและเตรียมให้พร้อมตามจำนวนที่ระบุ
เห็นไหมฮะมันจะมันจะตั้งไว้ห้าบาท โอเค กดได้เลยครับ ยืนยันได้เลยครับเข้าเลยครับตอนนี้
ยืนยัน
การทำรายการเสร็จสิ้น
อ่า
กรุณารอสักครู่เพื่อรับ เอส เอ็ม เอสยืนยัน
อ่าเดี๋ยวพี่ไปดูตอนมือถือนะครับ
ขอบคุณที่ใช้
มาแล้ว
อ่ากดสำเร็จครับ
บริการ
อ่า อันนี้มันจะขึ้นมาเนี่ยว่าจะปริ้นไหม ผมอยากให้ปริ้นสักรายการหนึ่งก็ได้ อ่า ทดสอบก่อน นะครับปริ้นมานะครับปริ้นมาเลย นะครับ
โอ้เปลืองกระดาษเหมือนกันนะเนี่ย
อ่า ไม่ทดสอบอยู่ช่วงแรกก่อนไง อ่า ขึ้นมา นะครับ เดี๋ยวผมใส่ขับข้างใหม่ก็ได้ โอเค
ไม่มันมันยาวไป
อ่า ยกเลิกก่อนแล้วกันเนาะ ยกเลิกก่อน ยกเลิกก่อน
เออ
อ่า นะครับ อ่า ยกเลิกก่อน โอเค มันยาวไปเดี๋ยวปรับได้นะครับ อ่า เดี๋ยวกลับข้างกันนะครับ อ่า ตรงนี้ต่อ เราลองเช็คยอดเงินครับ กดเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ ตรงนี้
Renny สวัสดีค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กรุณาเลือก
ตัว R ครับ ตัว R
เช็คยอดเงินเหรอ
หนึ่ง หนึ่งสี่ตัว อ่า นะครับ เข้าไป ตกลงครับ ยืนยันครับ ไปดูรายละเอียดของรายละเอียดตู้นะครับ นะครับ ตอนนี้ อ่า ระบบมันตัดไปเก้าร้อยนะ โอเค เดี๋ยวผม reset ให้รอบหนึ่งอ่ะ ดูดูแป๊บนึงนะฮะ แป๊บนึง reset ให้ก่อนในแค่นี้ก่อนนะครับ